เวลาที่เราได้ยินเสียงอ่านคัมภีร์อัลกุรอานในการแข่งขันระดับโลกนะครับ เสียงที่มันก้องกังวาน เต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะแล้วกรรมการเขาตัดสินกันยังไง เขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ว่าเสียงไหนคือเสียงที่ดีที่สุด เบื้องหลังความไพเราะที่เราได้ยินเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ใช่ครับ นี่แหละคือคำถามสำคัญเลย เราจะให้คะแนนสิ่งที่เป็นทั้งเรื่องศักดิ์สิทธิ์และเป็นศิลปะชั้นสูงแบบนี้ได้ยังไง คือมันท้าทายมากเลยนะ ที่จะต้องเปลี่ยนความรู้สึก ความศรัทธาที่มันลึกซึ้ง ให้ออกมาเป็นตัวเลขเป็นคะแนนที่จับต้องได้ เอาละครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละส่วนเลย ว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นแชมเปี้ยนได้ เราจะเริ่มจากศาสตร์ของการอ่าน ไปดูศิลปะของการออกเสียง แล้วก็เรื่องของความงดงามในน้ำเสียง ก่อนจะมาดูกันว่าทั้งหมดนี้มันหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ยังไง โอเคครับ อะไรคือสิ่งที่สร้างแชมเปี้ยน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่าการท่องจำเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่จำได้แล้วมาอ่านให้ฟัง แต่มันคือการประเมินที่แบบโอ้โห ซับซ้อนมาก ลึกซึ้งมาก แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของหลักการที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยร้อยปีเลย เรามาเริ่มกันที่หัวใจหลักเลยดีกว่า ส่วนแรกคือศาสตร์แห่งการอ่านครับ หรือก็คือการทำความเข้าใจตัจวีดซึ่งก็คือกฎเกณฑ์ทั้งหมดของการออกเสียงให้สมบูรณ์แบบ นี่คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ เป็นชุดกฎที่ซับซ้อนมากๆ ที่ใช้ควบคุมการอ่านอัลกุรอานทั้งหมดเลย แล้วตัจวีดคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะ ให้เราลองนึกภาพมันเหมือนเป็นโน้ตดนตรี หรือเป็นไวยากรณ์ของอัลกุรอานเลยครับ เป็นสิ่งที่นักอ่านทุกคนย้ำว่าทุกคนต้องเป๊ะแบบไม่มีที่ติเลย เพราะทุกตัวอักษรทุกสระมันมีกฎของมันเองหมดเลย เรามาดูตัวอย่างกันครับ นี่คือส่วนหนึ่งจากใบให้คะแนนจริงเลยนะ จะเห็นเลยว่ามันละเอียดขนาดไหนดูสิครับ การลากเสียงยาวผิดไปนิดเดียว การหน่วงเสียงขึ้นจมูกที่นานไปหรือสั้นไป หรือแม้กระทั่งการหยุดหายใจผิดที่ผิดจังหวะ ทุกอย่างทุกอย่างมีผลต่อคะแนนหมดเลย คือเรียกว่าพลาดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวจริง โอเค พอเรารู้กฎเป๊ะๆแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของการนำไปใช้จริงให้มันไร้ที่ติ ซึ่งเราจะเรียกว่า ศิลปะแห่งการออกเสียง หรือก็คือฟัสซอฮะครับ นี่คือเรื่องของความชัดเจน ความสละสลวย เป็นความเชี่ยวชาญทางกายภาพเลย ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ ถ้าเมื่อกี้ตัจวีดคือทฤษฎี ฟัสซอฮะก็คือภาคปฏิบัตินั่นเองครับ มันคือจุดที่กฎเกณฑ์เป๊ะๆในตำรา ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเสียงจริง ๆ ที่ทั้งไพเราะ แล้วก็ชัดเจนแบบสมบูรณ์ที่สุดครับ และตรงนี้แหละครับ คือเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างการอ่านที่ดี กับการอ่านระดับปรมาจารย์ ลองดูนะครับ ฝั่งซ้ายคือเป้าหมายเลย การออกเสียงทุกตัวอักษรต้องคมชัด ลื่นไหล ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ อย่างการอ่านซ้ำโดยไม่ตั้งใจ หรือแม้แต่หายใจผิดจังหวะ แค่นี้ก็โดนแล้ว ทั้งหมดนี้มันโชว์ให้เห็นเลยว่าการควบคุมร่างกายต้องเป๊ะขนาดไหน นอกจากเรื่องการออกเสียงแล้วนะ มันยังมีข้อผิดพลาดอื่นๆอีก อย่างเช่น การลังเล หรือจำไม่ได้จนกรรมการต้องบอกใบ้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ หรือการยืดเสียงเกินไป อ่านข้ามประโยคไปเลยก็มี คือทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงวินัยที่ต้องมี ทั้งร่างกายและจิตใจเลย ต้องอยู่ในระดับสูงสุดจริง แต่ว่ามันมีแค่นี้เหรอ แค่เรื่องกฎเป๊ะๆกับการออกเสียงที่สมบูรณ์แบบ คำตอบคือไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนครับ พอเราผ่าน part ของศาสตร์ที่เป็นเรื่องเทคนิคไปแล้วนะ ทีนี้เราจะก้าวเข้าไปสู่โลกของศิลป์กันบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องของความงามความรู้สึกล้วนๆเลย เอาละครับมาถึงมิติสุดท้ายของการตัดสินกันแล้ว นั่นคือความงดงามของน้ำเสียง ตรงนี้แหละครับคือจุดที่เทคนิคอันแม่นยำจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นศิลปะที่มันเข้าถึงหัวใจคนฟังได้ เป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและน่าประทับใจจริง ในส่วนนี้กรรมการจะฟังคุณภาพของตัวเสียงเลยครับ เสียงต้องใส นุ่มนวลแล้วก็ควบคุมได้ ถ้าเสียงออกมาแหบ แห้ง หรือเหมือนบีบเสียงออกมา อันนี้โดนหักคะแนนทันที เพราะเป้าหมายมันไม่ใช่แค่การอ่านให้ถูกกฎ แต่มันต้องน่าฟังด้วย เสียงต้องเป็นธรรมชาติ เหมือนกับเรากำลังฟังเครื่องดนตรีชั้นเลิศชิ้นหนึ่งเลย แล้วมันก็ยังมีอีกมิติของศิลปะด้วยนะครับ นั่นคือเรื่องของท่วงทำนองหรือที่เรียกว่ามากอม คือมันไม่ใช่แค่ร้องให้เพราะๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละทำนองเนี่ยมันมีโครงสร้าง มีบันไดเสียงของมันเอง คนอ่านจะต้องถ่ายทอดออกมาให้ได้ทั้งความไพเราะ ความชัดเจน แล้วก็ต้องรักษาความสม่ำเสมอของทำนองนั้นไปตลอดการอ่านด้วย โอเคครับ หลังจากที่เราดูกันมาทั้งเรื่องศาสตร์และศิลป์แล้ว ตอนนี้เรามาสรุปรวบยอดกันดีกว่า เราจะเอาทุกอย่างมารวมกันเพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า การอ่านในระดับแชมเปี้ยนเนี่ยมันซับซ้อนขนาดไหน 28 ตัวเลขนี้คืออะไร 28 คือจำนวนหัวข้อความผิดพลาดทั้งหมดที่กรรมการต้องคอยจับตาฟัง จากใบให้คะแนนทั้ง 4 หมวดที่เราดูกันมาเมื่อกี้นี้แหละครับ โห เป็นตัวเลขที่มันบอกเราได้เลยนะว่าในทุกๆ พยางค์ที่อ่านออกมา มันมีรายละเอียดซ่อนอยู่มหาศาลขนาดไหน สรุปก็คือการจะเป็นแชมเปี้ยนได้เนี่ยต้องเป็นทุกอย่างในคนเดียวเลย ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎเกณฑ์ เป็นนักออกเสียงที่ไร้ที่ติ เป็นนักร้องที่มีทักษะ และเป็นศิลปินที่สร้างความประทับใจได้ ทั้งหมดเนี่ยต้องทำพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันคือการหลอมรวมที่ทั้งหาได้ยากและทำได้ยากมากๆเลยครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าณจุดที่ศรัทธา วินัยที่เข้มงวด และศิลปะอันงดงาม มันมาบรรจบกันพอดี เสียงแห่งความสมบูรณ์แบบที่ว่านั้น มันจะฟังดูเป็นอย่างไร